ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านเด้อนะครับผมวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับอยู่ที่อ่าบ้านอาจารย์เลื่อนนะครับ ทองแหล่คนเดิมมาวินชาแนลนะครับ อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเป็นไงบ้าง ทองแหล่เป็นไงบ้าง อย่างแน่งๆอ่า
สวัสดีครับ เอฟ ดี เขาเมา กำลังกินข้าวเมาอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว หน้าไปดูอย่างมันนี่ คือเป็นไง เฮ้ย ขวานฟ้าด่าดำมานี่ เนอะ
ผู้ที่แม่น
เป็นไง
ปากบดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปากพอดี
มือเศร้าบอกว่าแขวนว่าว่าไปหาผู้สาววันนี้กลับมาคือมือเศร้าไปหนาดีๆอยู่เด้
เออ
ปากแดง
วันนี้กลับขึ้นมาจะได้หนาคือเป็นข้องแบบนี้เป็น
โอ้
มีอะไร
แก้มแดงแก้มแดง
ไปวัดล่าง
เออ
ไปไทยกี่วัดล่างผู้เดียวไปพ่อผู้สาวเพิ่นซื้อไก่
อืม
อืม
ก็ไปบอกมักเพิ่นนั่นล่ะ
เอ้า
อืม
บ่ทันได้บอกอย่างหลายคำดอกสิดูศาลาสิไป
สาวหน่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวหน่วยเอาไว้ใส่คือไปพอสาวไก่ก็เป็นมาคนไว้เถอะ
ไปดูศาลาสิไปจับ
แมนอยู่
แก้มเพิ่นมือเพิ่นปัดเคียนเอานี่เล็บ โอ้ยกุมนาหัน
เสียโสมเลย
คนกุมกำเบ้าคนขอลาเด้
โอ้ย
อืม
อพอนะ
เออ
ไปยางไว้
เออ
อืมเอาพี่เนาะโดนจังๆเนาะ
โดนเต็มเลย
โอ้
เล็บเล็บเล็บ
เต็มหนา เออ
ผู้เล็บผู้หญิงนี่คมเนาะ
ฮะ
คม
โอ้เรียกผู้หญิงถือวังได้กว่า
คือไก่
โอ้ไก่
ถือไกล แต่แต่ว่าเป็นหนึ่งเลยทุกบาง
เออ เห็นไหม
เป็นหนึ่งเลยเลขหนึ่งเลย
ไก่มันหนึ่งหนึ่งเก้าบ่
อามนึกว่าฝากไว้เอาไว้
ซื้อไก่ครับ
นี่แหละดื้อว่าเขาทา
ว่าเด่นนะ ว่ามันอีหลีแน่ผู้เจ้ายังสิไปหลงเสียเขาไปจับไก่ไก่มันกระโดดใส่หนาคอยถีบเชือดหนาคอย
เออ
ไม่เอาแต่อยากอาย
แหน่งแหน่งแหน่ง นะครับ อาจารย์เลื่อนนะครับผมนะ อาจารย์เลื่อนนะครับงวดที่แล้ว
เลยครับสวัสดีครับ
พอ เป็นยังไงบ้างงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วก็โดน เอา
เลขอะไรนะ
แปด เจ็ดสอง
เจ็ดสองเลขมันออกเจ็ดแปดสองเข้ามาเต็มเต็ม
เข้า เต็มเต็ม
สามตัวเต็ง นะครับงวดนี้คำนวณเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพ่อ
แต่เบื้องต้นหลังทุกวันมันถึงเขาเขาสามตัวตรงๆมีหลักฐานด้วย
อืม นี่หลักฐานอยู่ อืม มากินข้าวเมาด้วยนะครับท่านผู้ชม
แบบแบบ
ข้าวเมาข้าวเมา อืม
นี่หลักฐานหลัก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกิน
เฮ้ย
กินในทางผู้ชมมั้ง
หลักฐานงวดที่แล้วหลักฐานที่ นี่นี่เข้าสามตัวนี่เข้าสองตัวนี่สูตรหนึ่งนี่สูตรสอง
อืม อืม
สามตัวตรงๆ
แปดเจ็ดสอง
อืม
สูตรปลาตะเพียนนะครับท่านผู้ชม
ตะเพียน
นะครับ
รู้จักพ่อใหญ่สายป่ะครับ พ่อใหญ่สาย พ่อใหญ่สายงวดที่แล้วช่องพ่อทองแหล่คนเดิม คนหลังจากทายทัพอาจารย์เรียนแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวเบิ้งสูตรงวดนี้ครับพ่อ
งวดนี้
วันนี้มาด่วนจีเป็นนีจ๋าเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ให้เห็นเห็นกันเลยงวดนี้นะครับว่าได้ตัวไหนแบบไหนยังไงกัน นะครับผมนะแต่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม งวดนี้นะครับ
อันนี้บ่ต้องเอาก็ได้
งวดนี้ เออ งวดนี้ได้มาหมายเลข แถวซ้ายนะครับเอาสามตัวก่อนเก้าหกหนึ่ง หกสามห้าหกแปดสี่ สี่สองศูนย์ สามหกเก้า หกสามแปด หนึ่งสองหกครับ แล้วก็เลขสองตัวนะครับจะเป็นเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสอง หกสาม สามศูนย์ หกเก้า สามแปด เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ครับผม เอาเน้นที่วงเล็บครับผม
เด่น
เน้นที่วงเล็บอย่างเดียวเลยนะครับเน้นที่วงเล็บคือเก้าหกหนึ่งกับหกหนึ่งกับเก้าศูนย์นะครับผมนะฮ่าเมื่อยนะครับผมเออ
<laughs>
พอผมเมื่อยผมเบาไปซื้อ
จี้จี้จี้ว่าเลยว่าไข่ไข่เศร้าแน่แล้ว
อืม ครับผมแสดงว่า เอาที่โตพอวงกันปะ
เออ คันที่นักก็นักตัววง
หนักๆตัววงเลย
เออ
โอ้นะครับท่านผู้ชม
ตัวนี้ลองลงไป
ลองลงไปนะครับท่านผู้ชมนะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ตัวนี้สามตัวนี่แถม
แถมนะครับสามตัวมีแถมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ
นี่เด้อ
อืมมีตัวแถมด้วย
เพราะว่า มันเต็มสูตรถึงนี้ ตัวนี้ก็แถม
เอฟซีเพิ่นบอกว่า แถมเด็กใดแต่ว่าแถมเงินตืมเพิ่นสิซื้อเดี๋ยวบ่พอ
<laughs> เออ
เออ
นี่คือของแถมสามตัว
นะ นะครับก็เอาตามนั้นนะพอนะได้เห็นกันแล้วนะครับกับเลข
ตามนั้นตามนั้น
สูตรปลาตะเพียนอาจารย์เลื่อนนะครับ นะครับผมเนาะก็เอาตามนี้มาเร็วเคมเร็วนะพอนะพ่อครับมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
เต็มร้อย
ร้อยมาร้อย
เหมือนเดิมตามเช่นเคย
เหมือนเดิมเจ้าก่อนก็เหมือนเดิมเต็มร้อย
เต็มร้อยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับผมเอาตามนั้นมาด่วนเคมเร็วกับเลขเด็ดอาจารย์เลื่อนพ่อทองแหล่ซึ่งโดนไก่เคียนะครับตามตามนั้นนะครับผมเนาะเออขวานฟ้าหน้าดำ โอ้ห้อยไหม
เคลียร์มาสิไปขีด
อืม
ตา
ไก่เก้า
ตามองตา
เขียนมานี่เป็นเลขหนึ่งเก้าหนึ่ง
ตามองตา
เก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้า
จ้องมองกัน
อืม
อ๋อ
กับไก่ก็มองพอท้องแลพอท้องแลก็มอง
อืม
กำลังสิจังสีใส่กันนั่นนี่
อืม
ปึ๊บมาใส่อ่า
อืม อืม
เป็นห้อยเลย
นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคครับเอาตามนั้นนะบายเคียนะอ่า อ่ะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลทองแหล่คนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์อาร์มพลนะครับแล้วก็เบาศักดิ์นะครับผมนะขอให้โชคดีเฮงๆเลยนะครับผมนะสำหรับนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โชคดีครับโชคดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อสาย โอ้พ่อยี่กี้วะ ยี่กี้สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับโชคดีครับยี่กี้มาปากเลยวะ